ทำอุลตราซาวด์ไปทำอะไรเยอะแยะไม่หายเป็นอาทิตย์เลย
เจอฝังเข็มเข้าไป
เพราะว่าฝังเข็มมันลึกไง มันลงได้ลึก
ลงลึกแบบจี้เข้าไปด้วย
ถูกไหมอ่ะ สวัสดีครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อั่งเปาตัวตัวไกด์ ใช่ป่ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งซินซินอะไรนะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกด์จำเข้ามาอีกทีไหนพูดดิ
โอเค ครับผม
ซินหัวพูดหน่อยดิ
อ๋อพูดภาษาจีนกลางดีกว่า
พูดภาษาจีนเลยอ่ะ
ครับ
新年快乐，身体健康，万事如意。อ่า
อีกทีดิ
ฮะ新年快乐，身体健康，万事如意。
อ้าวตัดไตเติ้ลหน่อยภาษาไทยว่าไง
อ่า ฮะ ภาษาไทยเหรอ
<laughs>
เหมือนกันแหละเหมือนกันนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเหมือนกันคืออะไรอ่ะ สุขสันต์วันปีใหม่
อ่าปีใหม่ สุขสันต์ปีใหม่ปีมังกร
ปีมังกรทอง โอเคสวัสดีครับสวัสดีก็จริงแล้วไม่ได้ไลฟ์เรื่องวิ่งมานานนะไม่ได้วิ่งทุกวันนะแต่ช่วงนี้แบบวิ่งออกจากบ้านอะไรเงี้ยวิ่งคนเดียวก็เลย ไม่มีคนไลฟ์ให้อันนี้วิ่งมาแล้วอันนี้วิ่งมาสิบโลละ ก็วิ่งมาที่สวนลุมก็เจอพรรคพวกตรุษจีนวันนี้อากาศดีนะ สิบสี่จุดสี่นะ
อ่าครับ
ดีมากเพราะว่าอะไรเอาถามว่าเป็นฝีมือผู้ว่าเปล่าไม่ใช่นะไม่ต้องมาชมผมเลยเป็นเรื่องของลมใต้พัดมาแล้ว
อ่าโอเค
ลมใต้พัดมามันก็หอบฝุ่นแต่ก่อนมันลมตะวันออกก็พัดฝุ่นจากที่เผาที่อะไรมา
ครับ
แล้วก็จากผมว่าก็เพื่อนบ้านก็มีบ้างนะแล้วก็มากองที่กรุงเทพแต่ว่าทำไมกองที่กรุงเทพกรุงเทพเป็นจุดที่ลมปะทะ
อืม ครับ
ลมแล้วก็มีตึกสูงมีอะไรเงี้ยก็ทำให้ลมมันชะลอลงฝุ่นก็เลยตกให้เราแต่พอลมใต้เปลี่ยนปุ๊บมันก็พัดฝุ่นขึ้นมาถามว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ใคร
อาจารย์ได้โลเดียวเอง
ปัญหาก็ต้องเป็นภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมั้ง
ครับผมเพราะ
ก็จะเห็นว่าฝุ่นภาคพี่น้องภาคกลาง
อืม
ยืนไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เริ่มเยอะขึ้น
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ไปช่วยเรา enjoy นะก็แล้วใครบอกว่าอากาศจะเย็นขึ้นเห็นเย็นขึ้นเลยนะ เย็นขึ้นไหม
ก็ ในพยากรณ์บอกว่าสัปดาห์หน้าจะดีขึ้นครับ
อ๋อครับก็น่าจะเย็นขึ้นนะ
ครับ
ผมเองก็ดีขึ้นนะที่เป็น hamstring นะคือ hamstring คือตรงนี้
อืม ครับ
ตรงนี้ hamstring คือ บอกว่าโอ้โหเจ็บมากเลยเป็นอาทิตย์เลย
กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
ต้นขาด้านหลังตรงนี้มันก็ลึกเข้าไปเงี้ยมันจริงแล้วก็เส้นเดียวกัน
ครับผม อืมครับ
แล้วก็ไปมีคนแนะนำไปฝังเข็ม
โอ้
จริงแล้วไม่ใช่ฝังเข็มมันเป็นอะไรเงี้ยมันเอาเข็มปักแล้วก็กระตุ้นไฟฟ้า
อ่าโอเค
ที่โรงพยาบาลกลางนะฮะก็มีคลินิกแผนไทยจีนอยู่ด้านล่างเลยโอ้กระตุ้นวันเดียวหายเลย
ครับ ครับ โหดีมากๆเลย
เออหลังจากที่ยืดพยายามยืดมาเป็นอาทิตย์นะพยายามนวดพยายามเอาอูต้าตาอะไร
ครับ
บางทีมันเส้นมันอยู่ลึกไงมันก็เข้าไปไม่ถึงแต่พอเอาไฟฟ้ากระตุ้นเนี่ย
อ่าครับ
มันก็เป็นทางเลือกที่ดีแต่ไม่ต้องใช้ยาอะไร
ครับ
ก็ลองทางเลือกดูนะของเราถ้าเกิดคนไหนจะออกกำลังกายแต่ว่าปัญหาคือเราไม่ได้ยืดตอนจบไง
อ่า ครับ
พอวิ่งเสร็จแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอนพักแล้วนะอาบน้ำทำงานเลย
จะวิ่งเสร็จเข้าบ้านเลย ครับอาจารย์
มันต้องต้องยืดนี่วิ่งไปยืดไปแล้วช่วงนี้
ครับ
วิ่งไปยืน
อ่าโอเควันนี้ก็ไม่ได้วิ่งกับพวกเรามานานเดี๋ยววิ่งไป ไหวไหมเนี่ยหวังไม่ได้เอาไม้มาไม่ต้องไหวแล้วเดี๋ยวก็ลาเลยว่าหรือไง
อาลาเลยดีกว่าครับอาจารย์
ขี้เกียจวิ่งใช่ไหม เดินแป๊บนึงเดินแป๊บนึง
<laughs> อ่าครับ
แอดหวังลืมเอาไม้มา เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานแอดหวังก็เลยบอกว่า
อ่าครับ
แลมโบ้มาดูตัวที่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย แลมโบ้ผมยาวขึ้นนะ
อ่าครับ
ไม่ได้เจอกันเดือนหนึ่งผมยาวขึ้น
ผมยาวขึ้นไม่เจอนาน
เออ
ไม่เจออาจารย์ตั้งแต่ปีใหม่ครับผมเริ่มยาวขึ้นครับผม
เป็นเพราะเป็นเพราะเขาไม่มีผม
<laughs>
มันจะเดินมานั่งกินเอง
เป็นเพราะเขาลืมผม
เป็นเพราะเขาลืมผม
พาน้อง
ผมก็เลยอยู่
ก็โอเคครับงานตรุษจีนช่วงนี้ก็จะวุ่นนิดหน่อย
ครับ
ก็สองวันนี้ก็จะมีงานที่เยาวราชเนี่ยก็พวกเราก็มีความสุขกันนะพี่น้องอะไรที่หลายจีนแล้วก็พี่น้องทั่วไปเลย ก็ ต้องรับมือตรงนี้จะน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้น
อืมครับ
เดี๋ยวต้องวางแผนในการดำเนินการต่างๆก็คิดถึงทุกคนนะครับเรายังวิ่งทุกวันอยู่นะเราไม่เคยหยุดวิ่งนะสวัสดีเป็นไง คุณพงษ์กี่โลละ
ผมรอบเดียวครับ
โอเค ท่านจะหยุดออกกำลังกายนะครับที่เราไม่ได้ไลฟ์ไม่ใช่เราหยุดวิ่งเนี่ยเรายังวิ่งทุกวันอยู่
อ่าครับ
แต่เปลี่ยนเวลาวิ่งนิดนึงเพราะช่วงนี้ซ้อมยาวหน่อยครับ
ครับ ครับ
โอเคงั้นไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไม่แน่อาจจะไลฟ์อีกทีสายๆ
ครับ ได้ครับ
สวัสดีครับอาลาก่อนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ครับ
ซินเจียยุซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
อีกทีนี่ อ่าแล้ว อีกทีนึงเอา
啊，
ซินหัว ซินหัวอะไรพูดอีกที
新年快乐，万事如意，身体健康，心想事成。
อ่าครับผม อ่า
โอเคเฮงๆครับทุกคน
ครับผมเฮงๆครับทุกคน สวัสดีครับ
อ่างเปาเยอะนะครับอ่างเปาเยอะนะครับ